ปฏิปทาของการสิ้นอาสวะสี่แบบ ปฏิปทาของการสิ้นอาสวะสี่แบบ ภิกขุทั้งหลาย ปฏิปทาสี่ประการเหล่านี้มีอยู่ คือ ปฏิบัติลำบากรู้ได้ช้า ปฏิบัติลำบากรู้ได้เร็ว ปฏิบัติสบายรู้ได้ช้า ปฏิบัติสบายรู้ได้เร็ว ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นความไม่งามในกาย มีสัญญาว่าปฏิกูลในอาหาร มีสัญญาในโลกทั้งปวง โดยความเป็นของไม่น่ายินดี เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง มรณสัญญาก็เป็นสิ่งที่เขาตั้งไว้ดีแล้วในภายใน ภิกขุนั้นเข้าไปอาศัยธรรมเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการเหล่านี้อยู่ คือ สัทธาพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ วิริยะพละ ปัญญาพละ แต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้นปรากฏว่าอ่อน คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้ยังอ่อน ภิกขุนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้า ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติลำบากรู้ได้ช้า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ ภิกขุเป็นผู้มีปกติเห็นความไม่งามในกาย มีสัญญาว่าปฏิกูลในอาหาร มีสัญญาในโลกทั้งปวงโดยความเป็นของไม่น่ายินดี เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง มรณสัญญาก็เป็นสิ่งที่เขาตั้งไว้ดีแล้วในภายใน ภิกขุนั้นเข้าไปอาศัยธรรมเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการเหล่านี้อยู่ คือสัทธาพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ วิริยะพละ ปัญญาพละ แต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้นปรากฏว่ามีประมาณยิ่ง คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้มีประมาณยิ่ง ภิกขุนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้เร็ว ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติลำบากรู้ได้เร็ว ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ ภิกขุเพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายจึงบรรลุปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารรำงับลงจึงบรรลุทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปีติจางหายไปเธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและได้เสวยสุขด้วยกายจึงบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติมีการอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตฌานอันไม่ทุกข์และไม่สุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุนั้นเข้าไปอาศัยธรรมเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการเหล่านี้อยู่ คือสัทธาพละหิริพละ โอตตัปปะพละวิริยะพละปัญญาพละ แต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้นปรากฏว่าอ่อนคือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้ยังอ่อนภิกขุนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้า ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติสบายรู้ได้ช้า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุเพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายจึงบรรลุปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารรำงับลงจึงบรรลุทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปีติจางหายไปเธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและได้เสวยสุขด้วยกายจึงบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติมีการอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตฌานอันไม่ทุกข์และไม่สุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุนั้นเข้าไปอาศัยธรรมเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการเหล่านี้อยู่ คือสัทธาพละหิริพละ โอตตัปปะพละวิริยะพละปัญญาพละ แต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้นปรากฏว่ามีประมาณยิ่งคือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้มีประมาณยิ่งภิกขุนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้เร็ว ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติสบายรู้ได้เร็ว ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลปฏิปทาสี่ประการ